มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการต่อบ้านเติมสุข สวัสดีค่ะ โครงการต่อบ้านเติมสุข ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตั้งใจที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อพัฒนาชีวิตคุณภาพของประชาชนที่เจ็บป่วย ยากไร้ผู้พิการและก็ผู้ด้อยโอกาสค่ะ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม วันนี้เราจะมาติดตามการดำเนินงานของโครงการต่อบ้านเติมสุขที่นี่กันค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย รับผิดชอบดูแลระบบสาธารณสุขในอำเภอด่านซ้าย ซึ่งมีประชากรประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน คน โดยในแต่ละวันจะมีผู้เข้ารับบริการเฉลี่ยแล้วประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน คน ซึ่งที่นี่ยังเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายให้กับโรงพยาบาลภูเรือ โรงพยาบาลนาแห้ว จังหวัดเลย และยังมีประชาชนจากเมืองบ่อแตน แขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้ามาใช้บริการอีกด้วย ที่นี่สามารถให้บริการทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพตามมาตรฐาน ทุติยภูมิระดับ เอ็ม ทู ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยมีแพทย์เฉพาะทางสาขาหลักได้แก่ สูตินรีแพทย์ กุมารแพทย์ อายุรแพทย์ และยังมีอายุรแพทย์โรคหัวใจ จักษุแพทย์ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว จิตแพทย์ และแพทย์รังสีวินิจฉัย ช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่มีความครอบคลุมทุกมิติ ลดภาระค่าใช้จ่ายในการต้องเดินทางไกล ไปทำการรักษาในโรงพยาบาลจังหวัด นอกจากการบริการด้านสาธารณสุข และดูแลสุขภาพประชาชนแล้ว ในปีนี้ ได้มีการจัดทำโครงการต่อบ้านเติมสุข เพื่อดูแลสุขภาวะพี่น้องประชาชนให้ได้มีที่อยู่อาศัยที่มีความเหมาะสม ต่อการดำรงชีวิตประจำวันอีกด้วย
และนี่ก็คือบ้านที่ได้รับโครงการต่อบ้านเติมสุขนะคะ ก็เลยอยากจะให้พี่อสมค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าบ้านหลังนี้ได้รับการต่อเติมอะไรบ้างคะ
ก็เมื่อก่อนนะครับ น้ำท่วมท่วมทุกปี
ค่ะ
ถ้ามีน้ำน้ำขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ลูกชายเขาไปเป็นคนงานอยู่เขาก็เลยดีดบ้านให้
อืม
แต่ทีนี้ดีดก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ไม่ไม่เสร็จก็มีบันได
ค่ะ
ฝนตกมาก็ผุ
อ
ได้โครืงการของปันสุขมาทำต่อเติมกัน
ม ค่ะ
กันสาดกันฝนให้แล้วก็เทตรงนี้กันเปื้อนให้
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ภูมิใจดีใจนะครับเนาะ
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็ทำไล่มาตั้งแต่ห้องน้ำก็ทำใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
พื้นบ้าน
ครับ
บันไดหลังคา
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายยังไงบ้างคะ
ก็ทางจากอบต.แล้วก็รพสต.แล้วก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายครับ
ค่ะ
ที่มีส่วนร่วม แล้วก็พี่ๆน้องๆอสมผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชุมชนทุกท่านที่ที่มีส่วนร่วมครับ
ค่ะ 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 ทำเสร็จนานหรือยังคะ ก่อนที่เราจะมาหลังนี้
อืมประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ
อืม เพราะว่าตอนที่เรามาตอนนี้เลยนะคะ ก็คือฝนกำลังตกอยู่
ครับ
เรียกได้ว่าได้ใช้กันสาดพอดีเลยเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้ตอนที่ยังไม่มีกันสาดเนี้ยคะ เปียกเลยไหมคะ คนที่อยู่ในบ้าน
เปียกฝนฝนตกมาสาดเปียกหมดเลยครับ
อืม แล้วปกติเขาทำมาหากินอะไรกันคะ ส่วนมากชาวบ้านที่นี่ อย่างบ้านหลังนี้อะค่ะ
ก็ บ้านหลังนี้ก็ส่วนมากก็รับจ้างครับ
ค่ะ
รับจ้าง คนงานรับจ้างทั่วไป
ค่ะ แล้วมีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างคะว่าบ้านหลังไหนที่จะได้รับโครงการต่อบ้านเติมสุขค่ะ
ก็ดูแล้วบ้านเลือกคัดเลือกที่บ้านที่ด้อยโอกาสและจนที่สุดนะครับในในชุมชนหมู่บ้านของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยคัดเลือกให้บ้านหลังนี้ ค่ะ
ครับผม
แล้วพอเขาได้รับคัดเลือกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เห็นมีรอยยิ้มก็มีความสุขขึ้นครับ
ค่ะตอนที่
จะได้
ค่ะ ตอนที่เราบอกตอนแรกว่าจะทำบ้านให้ใหม่ เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ดีใจครับ เพราะว่าเงินทุนของเขาไม่มีอยู่แล้วถ้าไม่มีโครงการแล้วไม่ไม่ช่วยเหลือก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วคิดว่าโครงการต่อบ้านเติมสุขค่ะ มีประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
อืมก็มีมากเลยครับ เห็นเจ้าของบ้านยิ้ม ก็ได้ใช้ประโยชน์ตัวนี้ ถ้าไม่มีไม่มีโครงการตัวนี้มาก็คงจะแย่
ค่ะ มีอะไรอยากจะขอบคุณทุกคนที่มาช่วยให้เกิดบ้านหลังนี้ขึ้นมาไหมคะ
ครับ ก็ขอขอบคุณทางผู้นำแล้วก็อสมทุกภาคส่วนและคนไทยที่ไม่ทิ้งกันนะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายครับ
การได้มีบ้านหลังใหม่ทำให้ครอบครัวของคุณรุ่งเพชรกัญญาประสิทธิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคต
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ พี่งอคะ เป็นยังไงบ้างได้บ้านหลังใหม่
ก็ดีใจครับที่มีคนมาช่วยงานครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่ยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมคะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
เอ๊ก็น้ำก็มักก็ได้นะครับก็ว่าผมก็บ่มีเงินมีคำเนาะ
ค่ะ
มันก็ลำบากฝนตกมาได้น้ำก็พร้อมได้ครับ
ค่ะ ฝนตกมานี่สาดเลยไหม
ครับ
เปียกเลยไหมคะเวลานอน
ครับเปียกครับ
อืม
คุยที่อยู่ที่กินครับ
ค่ะ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำล่ะคะ
ห้องน้ำก็บิงไว้ครับ
ค่ะ
มันมันก็มีลุกเนี่ยครับบิงไว้ครับ บิงเข้าห้องน้ำ
อืม ลำบากไหม
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องกลัวฝนแล้วนะคะ เพราะว่าได้บ้านหลังใหม่แล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยให้มีบ้านหลังนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยการทำงานเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบไร้รอยต่อ ทำให้การดำเนินโครงการต่อบ้านเติมสุขของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี
และนี่นะคะบ้านข้างหลังก็คือบ้านที่ได้รับโครงการต่อบ้านเติมสุขนั่นเองค่ะ อยากจะให้ผอรพสตค่ะได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของโครงการต่อบ้านเติมสุขให้ฟังหน่อยค่ะ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อ พัฒนาหมู่พัฒนาบ้านผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ ด้อยโอกาส
ค่ะ
ให้มี บ้านที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเขาคงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคงจะทำให้ ครอบครัวเขาอยู่ดีมีสุข
ค่ะ
ต่อไป
จากการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายดำเนินโครงการต่อบ้านเติมสุขก็ทำให้ทีมสหวิชาชีพได้เห็นวิถีความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ได้เห็นถึงจำนวนผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่เพิ่มขึ้น และเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข จึงได้มีการจัดทีมสหวิชาชีพทำงานเชิงรุกเพื่อดูแลรักษาฟื้นฟูสุขภาพประชาชนให้แก่ผู้ที่ป่วยติดบ้านติดเตียง โดยทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายสาธารณสุขทุกภาคส่วน เพื่อให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้เข้าถึงการรักษาที่สะดวกและเท่าเทียม นอกจากการดูแลผู้ป่วยแล้ว ทางทีมสหวิชาชีพก็จะมีการให้คำแนะนำและให้ความรู้ในการดูแลเบื้องต้นแก่ญาติของผู้ป่วย เพื่อที่ญาติจะได้มีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยอย่างถูกวิธี ประสิทธิภาพของการทำงานเชิงรุก ดูแลสุขภาพในอำเภอด่านซ้าย ไม่ได้มีเพียงแค่การทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายเท่านั้น ที่นี่ ยังได้มีการจัดตั้งนักบริบาลชุมชน ซึ่งจะทำงานร่วมกับทางโรงพยาบาล นักบริบาลชุมชนนี้จะเปรียบเสมือนด่านหน้าในการดูแลผู้ป่วย มีหน้าที่ทำงานหลักๆก็คือ ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยเบื้องต้น ประเมินอาการผู้ป่วย และสรุปเคสต่างๆให้กับทางโรงพยาบาล รวมไปถึงการให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยและญาติ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ โดยลักษณะของนักบริบาลชุมชน คือต้องทำงานด้วยใจรัก เพราะมีลักษณะการทำงานกึ่งจิตอาสา เป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว มีความใกล้ชิดกับคนในชุมชน และจะต้องมีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เราจะเห็นได้ว่า ภาพรวมของการดำเนินโครงการต่างๆ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่อบ้านเติมสุข หรือการทำงานเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพนั้น สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนหนึ่งของความสำเร็จก็คือการได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทุกภาค ที่หวังจะเห็นประชาชนในพื้นที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง